ดาวมฤตยูย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ จะส่งผลดีเรื่องอะไรให้กับคุณบ้างสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะมา random ไพ่ใช้ไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะ ในการ random ทำนายดูนะคะว่า ดาวมฤตยูย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้จะส่งผลนะคะก่อให้เกิดเรื่องดีๆอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นการ random ไพ่กันสดๆกันเลยนะคะลูกๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อันนี้แม่ถือว่าเป็นดวงของทุกๆคนนะคะ เป็นดวงของลูกๆทุกๆคนเลยนะคะ ไพ่ออกมาพลังงานดีในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพ ธุรกิจการค้าออกมาดีในเรื่องอะไร ขอให้ เป็นดวงของลูกๆนะคะ เป็น พลังงานที่ดีแก่ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นไปเรามาดูกันเลยนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหานะคะ คดีความขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าจะคลี่คลายนะคะ จะแก้ปัญหากันได้นะคะ ไปได้ด้วยดีนะ มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้นะ โอ้โห ใบนี้ปังมากนะคะ ใบนี้หมายถึงชัยชนะความสำเร็จ ใครนะคะที่ทุกข์เหนื่อยนะคะ กิจการงานนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จไม่ราบรื่นนะคะ นับจากนี้ต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณเหนื่อย ที่คุณหนัก ที่คุณท้อ ที่คุณกำลังฝ่าฟันอยู่เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะกันเลยทีเดียว ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะคะ 7 ข้าวหลามตัดนะ โอ้โห ใครที่กำลังมองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่จะให้ท่านเข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยเข้าหาได้เลยนะคะ หรือใครที่แบบ ไม่รู้ว่าจะแบบ มีใครเข้ามาเป็น คนที่จะเข้ามา support ดูแลช่วยเหลือส่งเสริมขอบอกเลยท่านจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม support เรา คือดีมากๆจะมีผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้า คือไพ่ปังมากอ่ะวันนี้อ่ะ หลังจากดาวย้ายมฤตยูย้ายเนี่ยดีมากๆนี่ คุณจะได้แบบ พบคนเก่งกัลยาณมิตรที่ดีมาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการงาน ใครที่ร้างคู่นะคะ ไร้คู่จะเจอคนสวยคนเก่งคนหล่อเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบปิดจบ โอ้โห ที่อยู่อาศัย ท่านจะได้ที่อยู่อาศัยจะได้บ้าน